เฮ้ยเฮ้ย มาครับ ขออย่าหลุด <laughs> Let's go ดอกแรกก็ม่วงไปก่อนครับ ได้เป็นแว่นโอเค เขาเรียกว่าเปิดสลับเปิดสลับนิดนึง โอ้โห ม่วงไป สองทีนะ
ご託は結構です。
อุ้ยแต่แว่นมาเรื่อยโอเคอยู่นะ
合理的なオーダーであれば。
แต่เดี๋ยวแว่นมันจะล้นปะ <laughs> นี่อ่ะสี่สิบละ อันนี้ยี่สิบ โอเค โอ้โห ม่วงเดียวเลยอะ น้อง
トレーニングでも健康管理でも大歓迎さ。
เอ้า เป็นม่วงตัวใหม่วะทำไมสคริปต์แล้วมันเป็นไอ้นี่วะ
俺が手伝おう。
วิธาตุมืดวะ ยวนวูเหรอไฟฟ้าสี่ดาวครับ อือหือ แกไม่กะให้เลยไงมันกะเอาสุดจริง คนดู เนี่ยเนี้ยเจ็ดสิบเออรอบต่อไปแปดสิบรอบต่อไปการันตีแม่งเอาสุด มันเอาสุดครับ ทองละรอบเนี้ย มันเอาสุด <laughs> แล้ว อย่านะ อย่านะ อย่าหลุดนะ เอ้ยโอเคแต่ได้ตัวนี้ไม่ไม่โกรธอ่ะได้ตัวนี้ไม่โกรธได้ตัวนี้ไม่โกรธโอเค
こんな依頼、俺一人で十分だ。
แม่ พี่ชาย อาวุธอาวุธสามแล้วนะอาวุธสามแล้วนะคนดูเดี๋ยวสลับสลับไป อือหือแว่น อาวุธสี่ ไม่มีทองให้เห็นนะครับอาวุธคราวที่แล้วผมกดสามโลแม่งออกเลย คนสามอาวุธสี่อู้
ご託は結構です。
โอเค
合理的なオーダー。
แว่นสุดสายแน่นอนอาวุธห้า ทอง เฮ้ยมันเปลืองเนาะเอาหลุดเป็นแว่นเฉย <laughs> คนสี่
これはこれはごひいき様。今日は何がご入り用で？
เฮ้ยนี่สี่ดาวตัวใหม่วะเป็นลมสี่ดาวนะครับอาวุธหก อืม อาวุธก็น่าจะเอาเราสุดเหมือนกันครับคุณผู้ชมตรงนี้ เฮ้ยเจ็ดไม่ถึงก็หกไม่ถึงก็สุด อาวุธนี่ได้อยู่แล้วมันการันตีอะ โอเค ไป อือหือ โอ้โหแว่นกูทะลุไปแล้วคนดูอัพก่อนเลยอัพให้มันรู้ก่อนว่าเฮ้ยแว่นเต็มแล้วมันจะไม่ให้เราละ เฮีย แว่นเราตึงจัดพอแล้วไม่เอาแว่นแล้วนะ อือหือ โอ้โหได้เป็นอาวุธเว้ย ไม่อยากได้อ่ะ ทองโอ้โห เอากูสุดอีกแล้วมาแว่นมาอีกแล้ว แว่นมาอีกแล้ว เออโอเคไม่ถึงการันตี
長き夜と共に歩む。それが俺の生き方だ。
สวยครับ ไปกันต่อเรายังตามหาอีกสองตัวนะคุณผู้ชม อือหือเป็นม่วงไปขอตัวไม่ซ้ำละ อือหือ ไออันนี้เมื่อกี้ตอนมาการันตีเราเปิดไปกี่ครั้งแล้วนะสองป่ะนี่ครั้งที่สามป่ะ ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สี่ ทอง โอ้โห เจ็ด ก็ถึงเจ็ดถึงแปดตลอดอย่าหลุด อย่าหลุดพอ อย่าหลุด โอเคหลุดไปไกลเลยสัตว์เออ
花をあげます。はい、笑って。
แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เราใช้อยู่ปลอบใจตัวเองไป เราเราใช้อยู่ไง อ่าเริ่มนับใหม่ครับ หนึ่งว่าถึงเจ็ดถึงแปดอีกอะ สอง สาม สี่ ห้า อืม หก มาเลยมาเจ็ดเลยอย่าแปดอย่าถึงแปด โอเค ได้ละ
長き夜と共に歩む。それが俺の生き方だ。
ไปกันต่อ หนึ่ง เอ้ยมึงออกมาก่อนบ้างดิ อือหือ สี่ <laughs> ห้า หก โอเค ไม่เจ็ดก็แปดเหมือนเดิม เกมดีคุณภาพดี เจ็ดอีกอะ <laughs> อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
この花をあげます。
แล้วแกขยันหลุดไงแกจัดให้ไง โอ้ โหเกมอู้ โอ้โหหนักข้อกลัวหมด หนึ่ง มาก่อนบ้างได้ปะ ทอง สาม ทองทองทอง หุ้ยแกเอาค่าสุดซอยเลยอ่ะคือแบบไม่กะให้กูเล่นต่อละ สี่ ห้าโอ้โห เมื่อเราผมตายว่ะคนดูขอแบบขอไม่เจ็ดบ้างนะขอหก อืม เอออ่ะกูขอสุดซอยเลยขอแปดไปเลยสุดซอยไป สุดซอยไปเลยเจ็ดเจ็ด อือหือเอ้ยหรือมันการันตีแค่เออมันการันตีแปดละ อันนี้ไม่มีหลุดละเพราะว่ารอบนี้มันรอบ
長き夜と共に歩む。それが俺の生き方だ。
ผมขออีกสักทีแล้วกันนะคนดูไป มีมีให้แลกครับมีให้แลก สาม สี่ เอาเข้าไป ห้า โอเค หก จะจบที่เจ็ดหรือจบที่แปดนะ อืม อย่า อย่าโอเค
長き夜と共に歩む。それが俺の生き方だ。
น่าจะได้ถึงหกดาวเลยนะสองตัวเราแล้วเราแลกสองตัว นี่ปะไม่พอวะได้ตัวเดียวเองเอาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันอีกสักตัวหนึ่ง เฮ้ยมึงมึงมึงมาโชว์หน่อยดิแค่สองการันตีก็ได้แล้วมันไม่ต้องเจ็ดถึงแปดตลอดหรอกโชว์หน่อยดิ อ่ะสามก็ได้อ่ะสามสาม เฮียเกมหมาสัตว์สัตว์สัตว์ <laughs> โอ้ยเลดมึงก็ชัดเจนเกินพี่ชาย พี่ชายพี่ชายเอาสุดเกินนะพี่
漂白者、久方ぶりね。
โอ้พี่ชายพี่เอาสุดเกินพี่ หกปะ อันนี้คือหกปะ
正義の味方しか、ここに参上。
อ่ะเจ็ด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  <laughs> ไอ้เฮีย ขอตรงเลทพออย่าหลุด
これはこれはごひいき様。
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อันนี้ตัวสี่ดาว
今日は何のご入り用で？
โอเคไม่หลุดเลท
長き夜と共に歩む。
ครับสองตัวไปเลย
それが俺の生き方。
สองตัวไปเลยได้ปะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงโชว์เขาไปน้อง
共に歩む。
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
獅子舞の開演だ。
นี่ไง
解散、諸願成就。
จัดไปสามทอง จัดไปสามทองเลยไงอืม มันก็จะตึงๆหน่อย นี่ไงมันก็ต้องมีบ้างกูชื่อเสียงหน่อยวะ เออโอเค ทีนี้เราก็ หกดาวไม่คิดว่าจะมาถึงหกดาวเนี่ยคิดว่าอยากได้ดาบสักสามดาวดาบสักแรงสี่อ่ะเอาปากกาลังมาแลกไอ้เหี้ยนี่ไม่ดูไม่ค่อยคุ้มปะดาบอีกสักหนึ่งอ่ะได้อยู่แต่ดาบหกผมว่าแม่งเปลืองว่ะมันจะเล่นง่ายไปป่ะแค่นี้ก็เล่นง่ายชิบหายนะอ่ะเดี๋ยวผมเติมเพิ่มก่อนแป๊บนึงมันเพชรมันหมดละโอเคมาละไป มาสักสามเล่มได้ปะแบบง้อหน่อยอ่ะ สี่ละ ห้า เอากูสุดอีกแล้ว <laughs> โอเค เอาสุด โอเค เอากูแปดเลยครับมันเอาผมแปดเลยดิคนดู ทองอยู่แล้ว แต่สองเล่มเลยได้ปะ
トレーニングでも健康管理でも大歓迎さ。
สองเล่มเลยได้ป่ะ ผมมันเอากูเกือบสุดเลยคนดู อ่ะพอ น่าจะแรงจัดละตอนนี้แรงเวอร์แล้วล่ะแล้วปืนทองสักหน่อยไหมหรือไม่จำเป็นโอเคปล่อยผ่านก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะผมมีกาชาอีกสิบลูกเหรอเมื่อกี้ นี่ไงเรามีกาชาอีกสิบลูกไงปืนเลยละกันเฮียไป เกมดี very good หรือเปล่า เกมดี very good หรือเปล่า เกมดี very good หรือเปล่า เออ มันได้งี้ พอ